คุณน้าหรือคุณอาท่านใดนะครับ มีกระเนื้อนูนๆนะครับ เป็นก้อนอยู่ที่หน้าหรือว่าอยู่ที่หลังนะครับ แล้วไม่มั่นใจว่าเราควรเก็บมันเอาไว้ดี หรือเราควรจะเอามันออกดีเนี่ยนะครับ วันนี้หมอมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องดูให้ออกก่อนว่ามันเป็นกระเนื้อจริงหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นกระเนื้อจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าก้อนของมันเนี่ยสีจะเสมอกันทั้งอันนะครับ อาจจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือเราจะเห็นว่าขอบเขตของมันเนี่ยชัดเจนนะครับ ขอบเขตของตัวกระเนี่ยสามารถจะแยกออกจากผิวหนังข้างๆ ได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยธรรมชาติของกระเนื้อเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามันโตเร็ว มันมีสีที่ไม่สม่ำเสมอทั้งอันนะครับ หรือขอบเขตของตัวกระเนี่ยไม่ชัดเจนอย่างนี้เราต้องสงสัยแล้วว่าไอ้ที่เราคิดว่าเป็นกระเนื้อตั้งแต่ตอนต้นจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราควรจำเป็นต้องเอาออกนะครับ หรือถ้าคุณน้าคุณอาคนไหนนะครับ ดูแล้วก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นกระจริงหรือเปล่านะครับ มาพบแพทย์นะครับ เราจะมีอุปกรณ์รูปร่างแบบนี้นะครับ เอาไว้ส่องตรวจนะครับ เราก็จะพอทราบได้ว่ามันเป็นกระจริงหรือไม่ แต่ถ้าในกรณีที่ลักษณะของมันไม่ชัดเจนจริงๆ คุณหมอก็อาจจะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเพื่อความปลอดภัยนะครับ